เมื่อกี้สังเกตเห็นคุณหมอพูดเล่าไปก็อมยิ้มไปด้วยก็ทุกคนที่รักรถไฟได้พูดเรื่องที่ตัวเองชอบก็คงจะมีความสุขนะฮะก็จะถามคุณหมอว่ารถไฟการเดินทางด้วยรถไฟนี่มันมีเสน่ห์ยังไงอะครับมันต่างจากเดินทางโดยรถทัวร์หรือว่าเครื่องบินยังไงฮะสำหรับเราทำไมเราถึงชอบ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่นี้ลูกๆผมนะครับก็มีโอกาสได้พานั่งรถไฟบ้างนะครับแต่ว่าบ้านผมก็รถไฟไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับแล้ววิ่งบางฤดูกาลก็น่าหวาดเสียวนะฮะหรือว่ายิ่งหน้าฝนนะบางทีดินมันอ่อนมั่งอะไรมั่งกลัวตกรางนะครับนะชีวิตผมคือในอดีตเนี่ยเคยนั่งรถไฟสมัยยุคพวกเรานะผมดูหน้าแล้วจะเรียกว่าพวกเรา <laughs> นะครับก็คือยุคนั้นเนี่ยเราก็นั่งรถไฟกันเยอะนะไปบ้านผมเนี่ยคุณแม่เป็นคนใต้แล้วก็นั่งรถไฟไปเยี่ยมญาติเยี่ยมคุณยายอะไรเงี้ยนะครับก็ไปกันทุกนะไปกันยกบ้านกันไปนะก็นั่งรถไฟบ่อยมากนะวันๆก็ไปนั่งดูรถไฟที่สถานีรถไฟนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการทำงานและก็ระบบบริการของรถไฟอาจจะไม่ตอบสนองพวกเราเท่าไหร่เนาะเราก็อาจจะไม่ค่อยรับบริการไม่ได้ใช้บริการเท่าไหร่นะนี่เป็นการนั่งรถไฟครั้งสุดท้ายแต่ว่าอนาคตคงได้นั่งอีกนะครับ <laughs> นี่นั่งรถไฟไปลำปางนะพอดีตอนนั้นมีประชุมนะ เนื่องจากไปประชุมเนี่ยเราจะเบิกได้ไงนะและเป็นตามสิทธิ์ด้วยก็ได้นั่งรถไฟชั้น2ชั้น1อะไรนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนั่งรถไฟตู้นอนอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็คือรถนอน JR ซึ่งเราไม่ได้ซื้อใหม่เป็นการนำรถไฟจากญี่ปุ่นมาปรับปรุงนะทำเป็นนอนแบบนี้นะก็แอร์เย็นดีครับหนาวมากเลยนะฮะถ้ามีโอกาสก็ลองดูนะครับนะตอนนี้ก็ไปรู้สึกว่าจะมีในขบวนที่ไปเชียงใหม่ นะครับอันนี้ก็คือความสุขในการนั่งรถไฟว่าถึงเราไม่ได้นั่งนานแล้วมีโอกาสขอนั่งสักทีนะครับนะ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงชอบรถไฟ นะครับ คำตอบของผมก็คือว่ารถไฟมีเสน่ห์นี้ครับ หนึ่งก็คือการเดินทางรถไฟโดยรถไฟนั้นมันมีชีวิตครับ นะแล้วเปรียบเทียบกันอื่นนะนั่งรถทัวร์นะปิดไฟนอนก็นอนกันนะมองไม่เห็นอะไรนะนั่งเครื่องบินก็ขึ้นกันก็ไม่รู้จักใครก็รอเขาเอาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรนะรถไฟนี่นะอยากจะกินอะไรจดไว้เลยครับสถานีหน้าจอดแล้วก๋วยเตี๋ยวราชบุรีไอติมบ้านภาชีเนาะ นะไก่ย่างอะไรพวกนี้เขาสวนกวางนะครับรอกินได้นะครับแล้วผู้คนนะมันดูมันมีชีวิต นะแล้วเรามีอิสระในการเดินไปนั่นไปนี่ใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับการเดินทางแบบอื่นๆเนาะ สองนะครับ ก็คือการเดินทางรถไฟนั้นมันมีระบบครับ นะถ้าในฐานะที่เราไม่ได้อยู่ในทำงานรถไฟนะครับเราเห็นสิ่งที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ย มัน มันน่าสนุกอะน่าตื่นเต้นนะแล้วก็เรื่องอย่างนี้นะผมก็ไปคือผมมีลูกก็โรงเรียนแล้วก็เชิญคือปกติแล้วเนี่ยมาพูดเรื่องรถไฟเนี่ยที่โรงพยาบาลไม่ได้พูดนะครับนะพูดจากได้แต่โรงเรียนนะก็เชิญไปเด็กๆชอบรถไฟกันมากแล้วก็มีความใฝ่ฝันที่เป็นพนักงานขับรถไฟ นี่เป็นแรงบันดาลใจของเด็กไทยปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับนะเพราะการเดินทางรถไฟนั้นมันมีระบบหลายๆอย่างที่น่าสนใจ นะฮะ และสุดท้ายครับนะ ยังไม่สุดท้ายนะอันนี้ก็คือระบบนะ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอดีตนะก็คือระบบสัญญาณต่างๆเราจะรอลุ้นว่าหางปลามันจะยกขึ้น จะยกขึ้นยกลงเราจะไปได้หรือเปล่าไฟจะเขียวไฟจะแดงนะระบบการสับราง นะมีสับรางแบบตรงที่ในพื้นที่กับสับรางที่สถานีเนาะการส่งสัญญาณต่างๆในการที่ทำให้รถไฟเดินรถไปได้นะครับมันมีระบบที่น่าสนใจแล้วก็เราได้เรียนรู้ขึ้นเรื่อย
อาจารย์ครับภาพล่างมุมล่างซ้ายคืออะไรครับลูกกลมๆ
ๆนะ ลูกกลมๆเนี่ยนะครับมันก็คือเขาเรียกว่าลูกตราทางสะดวก นะก็คือระหว่างสถานีที่ต้องหลีกกันเนี่ยคือมีทางเดียวเนี่ยนะครับระหว่างสถานีมันจะมีลูกตราเนี่ยเอาไว้อนุญาตให้ พนักงานขับรถเนี่ยนะครับผ่านเส้นทางนี้ไปได้นะสมมติว่าเราเดินทางจากสถานีกจะขับรถไฟสถานีกสถานีขอเนี่ยเขาต้องรับลูกเนี่ยจากสถานีกก่อน นะครับเพื่อผ่านเส้นทางนี้ไปถึงสถานีขอ นะแล้วเขาคืนลูกนี้ให้สถานีขอ นะถ้ารถไฟจะสวนจากสถานีขอเป็นสถานีกก็ต้องรับลูกนี้จากสถานีขอกลับมาคืนสถานีก นะครับอันนี้คือหลักการเรียกว่ามันเป็นการป้องกัน human error นะแต่ว่าแน่นอนมันก็เป็นระบบอันหนึ่งนะครับนะซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดได้แต่ว่าถ้าทุกคนแม่นระบบเนี่ยตรงนี้มันคือการหลักการปลอดภัยของรถไฟอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางนี้ให้รถไฟวิ่งผ่านได้ขบวนเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ลูกนี้ก็มีลูกเดียวคนที่ถือลูกนี้เท่านั้นนะครับพนักงานขับรถขบวนรถที่ถือลูกนี้เท่านั้นถึงจะผ่านเส้นทางนี้ได้อันนี้คือหลักการนะครับแม้ว่าจะดูโบราณแต่ว่ามันก็ใช้กันมาแล้วก็ใช้กันมาอย่างปลอดภัยมานานยกเว้นแต่มีคนฝ่าฝืนแค่นั้นเองนะครับนะแต่จริงๆมี safety หลายอย่างนะเป็น safety ที่เป็นระบบที่เป็นมานานแล้วนะครับไม่ต้องรอไฟเขียวไฟแดงนะครับอันนี้ก็คือที่น้องก็ถามมาเล่าให้ฟังนะครับและสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเลยนะครับ ข่าวไม่กี่วันนี้นะฮะนั่งรถทัวร์นี่ก็เสียวนะครับ เนาะ คือผมปิดรูปผู้เสียชีวิตนะครับก็คือนั่งเฉยๆเนี่ยรถทัวร์ก็ขับมาดีๆก็ยังเกิดเรื่องได้เลยนะครับนะแล้วก็เป็นกันทีก็น่ากลัวนะฮะนะก็มันข่าวเรียกว่าทุกสัปดาห์นะน่าหวาดเสียวมากสำหรับรถทัวร์นะก็ในประเทศไทยเองเนี่ยนะก็จริงๆรถไฟจะเซิร์ฟนี้ได้ว่าจริงๆอะเราเดินทางร่วมกับ10 ล้อเนี่ยถ้ารถไฟมามีระบบสินค้าดีๆนะคอนเทนเนอร์รถ10 ล้อไม่น่าจะวิ่งในบนท้องถนนร่วมกับเรามากอะไรนะไปขนส่งสินค้าทางรางถ้ามันก็ไปยุ่งเกี่ยวกับรางเราเองนะครับมันจะได้ไม่มายุ่งกับเรานะครับนะอันนี้ก็เรื่องความปลอดภัยนะหรือแม้แต่เครื่องบินนะครับบางคนบอกว่าเครื่องบินนะ ก็ดีถึงเร็วดีนะ ปลอดภัยปลอดภัยเพราะว่าเปรียบเทียบแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนี่นะ เราไม่ได้โชคดีแบบคนพวกนี้นะ คืออันนี้มันเป็นหนึ่งในเท่าไหร่ไม่รู้ของการตกเครื่องบินที่สามารถหิ้วกระเป๋าลงมาจากเครื่องบินที่ระเบิดได้ นะงงมากเลยพอเห็นถ้ายิ่งมาเห็นคลิปนี่น่ากลัวมากนะเครื่องบินแบบตีลังกาหนึ่งม้วนนะมีคนเสียชีวิตอยู่3คนนะจาก200กว่าคนเนี่ยนะแถมผู้โดยสารนี่ยังหิ้วกระเป๋า ลักเกจเนี่ยลากไปบนรันเวย์เฉยเลยอะนะเราไม่ได้โชคดีกันเครื่องบินส่วนใหญ่นี่ตกไปก็กลับบ้านเลยนะครับลูกหลานก็คนด้านหลังก็ได้ประกันไปหลายล้านอยู่นะฮะโอกาสน้อยครับแต่ว่าบางทีก็อยากใช้ตังค์เองบ้างนะครับนะ รถไฟครับคือรถไฟอุบัติเหตุนี่ก็เรียนว่าคือในอดีตก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะฮะแต่รู้สึกหลายปีนี้มันเกิดบ่อยนะอาจารย์ <laughs> นะครับก็มันมีหลายปัจจัยครับที่อาจารย์นครมาเล่าให้เราฟังต่อแต่ถามว่าความปลอดภัยเนี่ยถามว่ารถไฟนอนตะแคงอย่างนี้นะครับคนเจ็บในตกขนาดนี้ไม่มีคนตายนะครับแถมยังคล้ายๆกับเอเซนานะฮะก็คือแบกกระเป๋ากันฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับคือรถไฟไทยเนี่ยฝรั่งเชื่อถือมากแล้วไปคุณจะจองรถไฟนครพิงค์ขบวนหนึ่งไปเชียงใหม่เนี่ย เต็มตลอดนะครับเพราะว่าทัวร์เหมาหมดฝรั่งเหมาหมดก็คิดว่าปลอดภัยฮะแต่มาเจออย่างนี้ก็เซ็งเหมือนกันนะฮะก็ ต้องแบกกระเป๋าฝ่าเขากันมานะครับเพราะว่าตกเพราะเส้นทางสายเหนือเราเนี่ยจะขึ้นเขาขึ้นอะไรเยอะนะครับนะ แต่สุดท้ายเลยนะครับ ข่าวไม่กี่วันนี้นะครับทำให้พวกเรา คือไม่รู้มันจะเกี่ยวที่ High Speed Train ขึ้นมาคิดกันไม่กี่วันนี้หรือเปล่า นะคือเราคิดว่า High Speed Train ก็คงจะเป็นตอบโจทย์หนึ่งนะในเรื่องของความปลอดภัย ในการเดินทางนะแต่ว่า พอโจทย์รถไฟความเร็วสูงสเปนมันตีลังกาอย่างนี้ขึ้นมาคนเสียชีวิตร่วมร้อยเนี่ย ก็มีคำถามมากมายที่ในใจแล้วก็นะผมคิดว่าหลายคนก็อยากรู้นะถ้าเกิดเมืองไทยยังมีจริงๆเนี่ยนะก็จะเกิดเรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่จะประกันเราได้ไหมว่าจะไม่เกิดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่โอกาสจะเกิดน้อยนะครับแต่ก็ยังรู้ว่ามันก็มีเรื่องปัญหาของฮิวแมนเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน นะซึ่งอันนี้ก็คง ถ้ามีเวลาจะนครจะคุยเรื่องนี้นะครับ